เข้าไปโจมตีครับ อึ๊บเอ้ยเห็นนะสวัสดีครับนี่พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้ผมจะมาสอนสี่เคล็ดลับอาจช่วยชีวิตคุณได้เมื่อคุณแบบว่าตกอยู่ในเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่จนมุมแล้วอ่ะสี่เคล็ดลับนี้อาจจะช่วยชีวิตคุณได้นะครับแต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับเหตุการณ์ที่หนึ่งครับเมื่อเราโดนมัดมือด้วยเชือกกับสกอตเทปเนี่ยเราจะสามารถเอามือออกได้ยังไงครับเมื่อเราโดนมัดมือนะครับเราอย่าแบมืออย่างนี้ให้เขามัดนะครับเราพยายามกำมืออย่างนี้แบบว่ามันจะได้หลุดออกง่ายๆครับอ่ะอย่าพี่บอยมัดมือ มัดแน่นๆเลยพี่บอย อ่า
มัดอย่างนี้ไปก่อนเลยนะ
มัดได้หมดเลยมัดแบบไหนก็ได้
แบบไหนก็ได้เหรอ
ใช่ให้พี่บอยมัดแบบไหนก็ได้
อ่า
แน่นๆนะ
นี่มันตายไปก่อนทีนึงนี่มัดแน่นเลย
อ่า โอเคงานตา อ่า
นี่มัดแบบตึงเลยนะครับ เฮ้ย อย่างนี้จะหลุดเหรอนาย
หลุดดิพี่เอาเดี๋ยวหลุดไม่หลุดเดี๋ยวรอดู โหมันดูไม่แน่นนะพี่บอย
โอ้นี่ไม่แน่นเหรอจริงเหรอ
แน่นเปล่า
ตึงตึงเปี้ยเลยเนี่ย
อ่าได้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 
ตึงเปี้ยเลยอ่ะ
โอเค นะครับเราก็ขยับเรื่อยๆครับขยับเรื่อยๆปั๊บห่านหลุดออกแล้วครับ
อ๋อคือถ้าเกิดว่าเรากำ
เห็นไหม เราก็อ่าเอาหมอใหม่ปุ๊บถ้าเกิดเรากำ
พอเรากำเนี่ย มันจะมีพื้นที่ตรงนี้เยอะแต่พอเราแบ
ใช่ครับ แบบปุ๊บ
แล้วแบปุ๊บ
มันจะน้อยพื้นที่
คือมันไม่มีแบบเอาออกไม่ได้อะ
ใช่มันเอาออกไม่ได้แล้วอ่า
อ๋อ โอเคงั้นลองเทปดีกว่า
อ่าลองเทป
เทปเนี่ยเอาออกไม่ได้แน่นอน โอเคนะ ใช้นี้เลยนะ
อ่า อ่าโอเค
สกอตเทปแบบนี้นะ
ใช่ครับพยายามกำมือตลอดนะครับแล้วเก่งมือให้แน่นครับ
อ่า
โอเค อืม
แน่นๆเลยนะ
อ่าสิบรอบเลย
สิบรอบเลยเหรอ
ใช่
สาม สิบเลยเหรอมั่นใจเหรอ
ใช่ มั่นใจมั่นใจ
เก้า สิบ แถมพวกแถมให้ครึ่งรอบ
แถมโอเคแถม โอเค
อ่า อย่าไปไหน อยู่เฉยๆ
โอเคเมื่อเราโดนรัดอย่างนี้แล้วนะครับเราดึงอย่างนี้ก็ออกยากมากแต่อันนี้คือยกมือขึ้นหัวอย่างนี้พี่บอยขึ้นหัวอย่างนี้เลยใช่ครับแล้วก็สะบัดอึ๊บ
ยกมือขึ้นหัว
อึ๊บเอ้ยเห็นไหม
อ๋อ
ขาดเลยโอ้ขนก็หลุดเหมือนกัน
คน
เห็นไหมครับแต่ว่าอันนี้สิบรอบนะสามารถออกได้เหมือนกันครับ
มัน มันต้องใช้ตัวกำปั้นดันกันเองด้วย
ใช่กำปั้นเพื่อให้แยกนี้แต่ถ้าเกิดเราแบมือปุ๊บมือเราอัด
อ่า มัน มันไม่ มันไม่มีแรงแล้วมันมือมันดันกันเองด้วย
ใช่มันไม่มีแรงมาก ใช่ครับก็เราพยายามกำมือนะครับเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์เมื่อโดนมัดแขนมัดมืออย่างนี้แหละเออเราก็กำมือไว้ดีที่สุดครับเหตุการณ์ที่สองครับเมื่อคนร้ายดึงกระเป๋ากับเราอ่ะยอมให้พี่บอยมาดึงกระเป๋าผม
เจ็บตัวปะเนี่ย
ไม่เจ็บอันนี้ไม่เจ็บอันนี้ไม่เจ็บอ่า
เออ
อ่าอย่างผมถือกระเป๋ามาปุ๊บพี่บอยดึงปุ๊บ ดึงฉุดแบบว่าเขาเรียกอะไร
วิ่งราว
เอาวิ่งราววิ่งราววิ่งไปเงี้ยปุ๊บ
เฮ้ยเอามา
ถ้าเกิดเรายังจับกระเป๋าได้ปุ๊บเราสังเกตว่าคนร้ายเขามีอาวุธหรือเปล่าถ้าเกิดมีอาวุธนะครับให้ปล่อยกระเป๋าให้เขาเลยเพื่อว่ากระเป๋าใบนี้จะมีมูลค่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่สำคัญเท่าชีวิตเราครับถ้าเกิดเราดึงดึงอยู่ปุ๊บคนร้ายมีมีดแทงปุ๊บ
เสียบฉาก
เราก็ไม่ได้ใช้กระเป๋าใบนี้ชีวิตเราก็ไม่มีใช้เห็น
ใช่ ไม่คุ้มกัน
ไม่คุ้มกันครับอ่าแต่กรณีที่สองครับเมื่อคนร้ายไม่มีอาวุธเราสังเกตก่อนว่าเขาตัวแบบว่าสูสีเราสามารถสู้เขาได้ปุ๊บเราหาตัวเล็กพี่ว่าตัวเล็กปุ๊บต่างคนต่างดึงปุ๊บเข้าไปปุ๊บ
อ่า โอ้เหยียบตีนด้วย
ก็ดิ
กล้องไม่เห็นเหยียบตีนเต็มๆเลย
เราต้องเข้าไปโจมตีจุดที่ว่าโดนทีเดียวแล้วแบบว่าโดนเดียวแล้วเขาปล่อยเลยอ่าก็เป็นพวกอวัยวะเพศประมาณนั้น
จุดสำคัญ อ๋อ อ๋อก็คือจุดสำคัญ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดโจรเป็นผู้หญิงอ่ะ
โจมตีก็ได้ตรงนั้นก็สำคัญ
แน่
ก็นี่แหละครับก็
เอา
ลองดูเอาใหม่เอาใหม่ปุ๊บอ่า
เอาใหม่ดิเอาใหม่ถ้าเกิดว่าโจรไม่มีอาวุธ
โจรไม่มีอาวุธก็สังเกตดูเขาก่อนว่าเราจะสู้เขาได้ไหมถ้าเกิดเราสู้เขาได้ปุ๊บก็เข้าไปโจมตีเลยครับตีเข่าเพื่อว่าคนร้ายมันสนใจที่กระเป๋าไม่ได้สนใจการป้องกันตัว
อ่า ป้า โอ้ อืม เฮ้ยโค้ชนายสอนไปแล้วไม่เหรอจุดสำคัญของนักมวย
ใช่อ่ะผมก็ได้สอนไปแล้วนะจุดสำคัญตรงไหนที่จุดสำคัญก็กลับไปดูคลิปนั้นได้อ่า
เออ เออ โจมตีตรงจุดเหล่านั้นนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวมาดูเหตุการณ์ที่สามครับเหตุการณ์ที่สามนี้ก็ มันอยู่ที่ปากเราเลยเหตุการณ์ที่สามอ่ะอย่างพี่ผมเดิน
อ่า อันนี้สถานการณ์ที่สาม
อ่า
ถ้าเกิดว่าเราโดนวิ่งราวกระเป๋า
ใช่
อ่าโดนแย่งกระเป๋าอ่ะเอาสะพายไว้ไอ้นี่โอ้ยน้องสาวสวยมากเลยสะพายกระเป๋า
อ่ะ เอาสะพายไว้โอเค เอาผมสะพายกระเป๋าปุ๊บ
ปุ๊บเอามานี่
นี่ดึงดึงปุ๊บปุ๊บเมื่อเราโดนดึงกระเป๋าอย่างนี้นะครับเราต้องคิดเลยว่าว่าโจรมันกลัวอะไร
อ่า
โจรกลัวอะไร
โจรกลัวเมีย โจรกลัวตำรวจ
อ่ากลัวโจรกลัวตำรวจอยู่แล้วครับอ่ะสมมติว่าอันนี้แค่เหตุการณ์จำลองนะเหมือนเรานั่งเล่นไพ่อยู่เพื่อนเดินมาเฮ้ยตำรวจมาปุ๊บจะลุกวิ่งหนีแล้ว
อ่า อ่า กระเจิง
ขนาดไม่ใช่คนร้ายนะเราทำผิดกฎหมายมันต้องกลัวอยู่แล้วอ่ะเราอ่ะโดนดึงโดนดึงปุ๊บ
อ่า ดึงโอ้โอ้ได้ปุ๊บ
โอ๊ยพี่ตำรวจช่วยหน่อยพี่ตำรวจช่วยหน่อยปุ๊บโจรอาจจะแบบเฮ้ยตำรวจมาปุ๊บไม่ได้ตั้งหลักไง
โอ้โห ตกใจ
ตกใจแล้วก็วิ่งหนีไปเลยใช่ครับก็อ่ะเหตุการณ์นี้อาจจะช่วยได้นิดๆบ้างก็
นึกว่ามีตำรวจจริงอ่า แต่ถ้าเกิดว่าคนโดนเป็นหน้าอย่างนายตำรวจมาอาจจะจับนายแทนโจร
ก็ก็นั่นแหละครับเหตุการณ์ที่สี่ครับเมื่อเรานั่งวินหรือว่านั่งกับแฟนเราหรือนั่งกับเพื่อนเราผู้หญิงส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่นะไม่ใช่ว่าไม่ใช่คุณนะแต่แค่ส่วนใหญ่จะสะพายกระเป๋าแบบนี้ครับนี่โชว์กระเป๋านี่สะพายกระเป๋าแบบนี้แล้วก็นั่งวินแล้วก็จับอย่างนี้นี่นะครับอันตรายที่สุดที่เอากระเป๋าไว้แบบนี้นะครับเราต้องเอากระเป๋าไว้ทั้งหน้าครับนี่ ทั้งหน้าของเราครับแล้วเราก็จับเห็นไหมครับ หรือว่าเอาคล้องคอเราก็ได้คล้องคอเราเราก็จับอย่างนี้เพื่อว่าไม่ให้มือเขามาโดนกระเป๋าหรือว่าพอเขามาจับปุ๊บกระเป๋ายังอยู่กับเราได้ครับนี่นะครับสำคัญมากเลยนะตัวเนี้ยย้ำอีกทีครับห้ามเอากระเป๋าไว้แบบนี้นะครับแบบนี้อันตรายจริงๆครับ วินก็ขับถุงนั้นหรือวินผมว่า
อ้าว ก็เดี๋ยวไม่ถึงเนาะคือเอาไว้แบบเนี้ยมันดึงง่าย
ใช่มันดึงง่ายมาก
มันขี่รถมาปุ๊บมันดึงแฟลตไปเลย
อ่ะอย่างอ่ะสมมติพี่บอยเอาแบบผู้หญิงที่ขับรถอ่ะแล้วก็
อ่ะ ที่เป็นผู้หญิงตัวเล็ก
อ่าใช่มันจะเป็นจุดล่อตาเขาจะดึงเขาจะดึงได้
ๆอ้า มันก็จะไปอย่างนี้เลย
ใช่
ลดความด้วยเออ
แต่ถ้าเกิดเราเอาคล้องคอไว้ก็ได้คล้องคอไว้อย่างนี้ก็ได้
คือมันอาจจะไม่สวยมันอาจจะไม่เท่แต่มันปลอดภัยกว่า
ใช่ครับมันปลอดภัยแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
คือการที่เขาจะมาดึงออกจากข้างๆมันง่ายแต่ถ้าเขาล้วงมาข้างหน้าเราจับ
มันง่ายครับ เราสามารถจับแล้วก็ตีโอ้ได้ทุกอย่าง
หรือว่าปัดหรือว่าอะไรก็ได้เออ
ใช่ครับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดถูกใจช่อง รีวิว
รีวิวของอ่ะ
วินรีวิวของนะมาขับวินแล้วช่วงนี้คลิปไม่ค่อยมีคนดูมาก
ไม่ไม่ค่อยมีคนดูขี่วินดีกว่า
อย่าลืม อย่าลืมกดเอ้ยกดอะไรกด
กดถูกใจกด subscribe
กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะแจ้งเตือนเร็ว
เอาแล้ว subscribe กดอะ
กด subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยไง
กดให้หมดเลยกดอะไรก็กดกดไปเถอะ
อ่ะมีปุ่มอะไรกดให้หมดเลยยกเว้น
กด
dislike นะอย่ากดนะ
กด subscribe สองครั้ง
โอเคครับไปก่อนครับบ๊ายบายไปไป